แม่ง เรียกร้องแน่เออเขามีแห้ง อย่ามอเดี๋ยวเตี้ยมอนั่งเร็วนะ
ตักแต่ถ้วยน้อยๆก็ได้ถ้วยน้อยๆ เบิดบ่
นี่ล่ะอยู่อยู่อารามกับแม่อยู่แต่อยู่นี่มันกะเพิ่นกินให้เฮาเบิ่ง
ซ้ำอาลาม
ว่าพ่อแม่เฮามากินได้มันหลายของนี่คือกันนี้ที่กาอุตสา
เนาะ ซ้ำอาราม อืมซ้ำอยู่วัด พี่แต่เราบ่ได้เกรงใจผ้าเหลืองนะ
เธอบัดนี้เรา สิเด็ก ที่อันเราสิได้คือจั่งเราเพิ่นว่าห่อข้าวน่ะ เพิ่นบ่เอา ที่เพิ่นว่าห่อข้าวน้อยห่อข้าว มันสิได้ไปห่อข้าวเรา
เพราะเขาน้อยปานใดบ่
ห่อข้าว
มื้อหยัง
เบิดแล้วบ่จานแม่
เออแจกจ่ายกันไปบ่เบิดก็ใส่ถุงมื้อบัด
บ่หมายถึงว่า
กูกู
จานเบิดสิเอามาให้
แม่แม่เสกกันแล้วชูจะเอาออกไปนอกเด้อผีผีมันหลักทางอยู่มัน มันมันตอบกูให้ชูกินอยู่นี่กับกับเนี่ยแต่หลักคนดีๆแน่เออ
บ่
เออ
ว่ามันกินแล้วเมื่อเลยบ่แม่น
อุ้ยกูมาให้เลย
บ่
เสื้อแข็งมันตลอดแม่มือนี่ชกกระโปงเออ
กินโลดมีถาดใหม่อยู่มันใส่หลายอยู่เอเหล่อยู่ แจกผู้ละหน่วยผู้ละหน่วยแจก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 
แม่ ร้านจะกิน
แจกแจกแจกกันไปหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาเอาใส่กับ ใครมีถุงก็ใส่ถุงเอา
เอาเลยเจ้าเอาเอา กินมีบาดเลยโอ้ย
ผู้ละหน่วยละหน่วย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 
แบ่งไปโหลดเหรียญแบ่งออกไปให้เขากินโหลดเขาเขาจะกินโหลด
เพิ่นบ่เอาไว้ดอกเพิ่นจะบ่สิ
ไปให้เขากินไปโหลด ให้เขากินไปโหลดแก้ไปก็โหลดถุงกินกินโหลดกูกูจะออกไปนอกเด้อ
อยากกินก่อน
นางเขาท้องอยู่บอกกินกินมันแล้วเด้อ
ใครว่ามีถุงมีอยู่บ่ถุง
ลูกหลานคือการใหญ่ๆออกไปข้างนอกยังพันแล้ว กันให้
อ้าวใครมีถุงบ่มีกระตาบ่ยายสาวมีอยู่บ่ถุง
เนี่ย ก็ว่าอยากบอกเลน
เอาไว้ แล้วค่าได้ใส่เพิ่นสิแจกแล้วค่าเพิ่นให้น้ำส้มน้ำหวานไป
อัน ร้านของคุณจีมันอยากออกไปข้างนอกมันออกไป
เออ เอาไว้ตัวคือสุปีสุปีเพิ่นให้เพิ่นให้ของเมื่อบ้าน โทษเด้อแม่ เบิดยัง
เดี๋ยวมายองนะ อร่อยไหม
แม่เพิ่นคือบ่ลงมา
อืม มันตำตึง นั่นล่ะ
กินโลดกูจะมีโซ่แล้วกูจะให้เลขทุกคนดอก
ตีเบื้อง นั่งมันวงกลมมาเลยวงกลมเลยกิน
ให้ได้เมียก่อน
ใช่กิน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 ของในอะละ
ไปหาถ้วยหาบวงมาแม่แดง ตักมาแบ่งกันกินเลย
กินนี่ละกินนี่ละแต่มากินกันนี่ละ
แม่ลูกเว้ย
อย่าแม่ดองเนี่ย อย่าบอกดองเนี่ย
ไปหาแม่บางคืนสองตุ่ม
จ้ะ เป็นจั่งใดเหตุการณ์
หมอมัทนาบุโหว่าเป็นจะเลี้ยงจังไดเลยไปถาม
อ๋อ
ก็เลยไป ใส่ไฟไปซับเอาหน่อไม้ ไปวางมันตกมันเดิน
อืม
จ้ะ อืม
เอาน้ำเปล่ามากินนะ
ว่าอืม
ไม่บอก
จ้ะ อืม
เป็นหยังล่ะ
วันในเพิ่นก็มาคือเขากินหลาแดงกูอยากก็สั่นเอาพวกผู้ไว้กิน
เรามาว่า
ผู้ไว้กัน
หลวงปู่เผิง
ไม่เจอ
เออพ่อมีบุตร
มีมีไงมีไงต่อด้วยดักไว้นะ
เป็นหยัง
เออ บางทีเนาะ
นั่นล่ะตีตีเป็นวงเลยตีเป็นวงนั่งเป็นแถวเป็นแถวนั่น <coughs> นั่งกินนำกัน เออ
เป็นมันคุ้มค่าเออลูกหลาน ลูกหลานกิน กินทุกคน
เดี๋ยวลูกกินข้าวไหมลูกไว้
เอิ้นกินข้าวมาแล้วมาแม่มาแม่
เอาลูกเหยียดเนาะ สาวหลานนี่เนาะ
มาลงมาลงมา
เอา ไปไหนไปมา กินน้ำ
เนี่ยเขา
คุณจะไปกินยาผมฮะ จะปาตู้มีดอกก่อนบอล
ไปนั่งดี เอาใหม่ที่ไหน
เอาไปเยอะไหม ก็ไม่ลงนะอย่าอย่าบอลบอลนะ การเยอะหวังอ่ะสองคนที่เหลือเลยดีกว่า เดี๋ยวเหลือเยอะบางวะ
พ่อเราครับมีพ่อเราบ่
บอกจะต้องบ่อยที่ตัวไว้อ่ะที่ตัวขอไว้หน่อยลงของตัวหรอ เชื่อเชื่ออยู่บางของ ถ้าบอกเชื่ออย่ามาต้องอย่าง เอาไปเชื่อถือเสือไปก็ เชื่อบางของนะ ใจอย่าบางของนะ แต่เพื่อนเชื่อบางคนที่โตที่เหมือนเรา บางเหยียบบางเกมบอกว่าอย่าไปเชื่อของเขา อืม อืม อืม
แล้วปล่อยก็
อืม อืม เดี๋ยวแม่ว่า น้ำมันก็ยายอยู่นู่น น้ำมันก็ไม่มีใบอะไร
อ่ะตามหมอ
ไปกินนู่นกินยาไปต้องหามาทำมาขวดมาขวด อืมอืม ไปเพิ่ม อืม แล้วเพื่อสอน เดี๋ยวยังบอกว่านี่บอกว่า น้ำมันเกิดนะ
ยายไปสอนใหม่ล้างไก่อยู่สอนสอนแล้วก็
เรื่องที่ตัวว่าเขา
มี เอา
น้ำบัวยี่ซอซอหยอดมาก่อนนะ มันเรื่องที่ตัวบอกด้วยนะ ถ้ายังมีตัวหยอดซอยี่ซอหยอดบอกผู้หญิงตัวซอหนึ่งหนึ่งหนึ่งข้างไหนอ่ะ
อ๋อ
ถ้าบอกว่าอย่ามาเที่ยวแล้วก็ตัวหมาอย่าเที่ยวอย่างนี้ ยังว่าเที่ยวละจ่ายจะจ่ายมาที่ว่าจอดทุกไหมที่น้องว่าช่วงมาช่วยมาช่วยมาบอกว่าเนี่ย ไอ้ยี่สองสี่ตัวตัวมันชอบว่าแล้วที่เขาอยู่ที่มันจะรอทุกคน
เออจะเอา
ถ้าทำไว้ก็จะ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  我你我你我我我我我他们养过来就老好了，你老好了，
ตาดี
我你怎么说？
ไง ไม่พอเขา เกิดแล้วมากินเขาแล้วก็หนาเก่า
你说我要把好
เขามา น้ำเปล่าไม่ใช่เลยเอาน้ำเพิ่นได้ไหม
你我我我
เอาไปทั้งหมด โอ้ โอ้ ดูดิ
你在要
เอาไปก่อน
你บอกว่าต้อง
เอา
ยังมาเจียรอที่ต่อที่เข้าใจเนี่ย มันก็ยาที่บอกเขามาเดี๋ยวนี้หลายจะโตอยู่ก็ไปแล้ว ผมเรียนสอนเพื่อนหลายที่อะไรของน้อง มันก็อะไรตัวนี้ ที่เขา ที่ยังไปสอนนะ เออ ยังมาป่วยร้านที่สองนะที่บอกว่า เกี่ยวกับไปไปหรอ
คนตัวข้างหลัง
พ่อกันลงมาตาม
เจ้าบอกปวดตีโลกที่คู่น่ะ ผมที่บอกว่าที่บอก
ป่วยมาที่เขาป่วยผ่านไป
ที่บอกว่าสอนนั่งอยู่ที่เราควร อาตีแล้ว
คนงานในไทยมันอยู่เลย
เรียกว่าเกี่ยว
แต่ว่า โอ้ยเศร้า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 
เรียบเออแล้วก็คุ้มกันปีหนึ่งเมียเทีย เปล่าใช่ไหมกินน้ำกันกินมูกินพวกกัน ไอ้เรื่องอยู่เรียกมันโดนจะมาหากันมันจะมาเห็นกันง่ายหากันง่ายคนไหนกินน้ำกัน กินกับข้าวไปใส่ยำเห็ดเผ็ดเออเอายำมีแห้งหากัน ผมเป็นยำโซ่ก็หากัน กินน้ำเป็นมู อาจจะเปล่าเปล่าไปยังทีละที เออ เออ อืมอืม ไป ไปกินลูกกันก่อน
พ่อเราไว้คนหน้า
เออ เป็นการเนี่ยกินลูกกันให้ใจดีๆแง่ เอาเอาเอา นะ กินข้าวแดงกาไปกินโยมก่อนถูกไหมกินโยมที่เขาก็จะกินข้าวแดง ที่เราของเยอะทุกทีเล็กๆน้อยๆเอาไปให้อันนี้อันนี้เด้อใส่ถุงไปให้ออเนี่ยกูกินงอด เรื่องกู อะไรก็บวงฝากไม่ออ แบ่งกันเอาแบ่งกันขัน
อันนี้เอา มันจะ รอได้เลย
ตั้งใบเที่ยวบัวเที่ยวบัวที่จอด ถามว่าเที่ยวเสี่ยวตัวกี่บองสามอย่าง มีบางใบที่บอกให้เราแบบที่หลังสามที่สองที่สอง กิน
อะไร
เออ
บ้า
กินเป็นดินแห้ง
แม่จะกินยัง
อืม เป็นดินแห้ง เป็นโล่งเออให้ไปขับไม่พูดเออ
เหนียวมั้ง
กินแห้ง จะบอกว่าเออคนว่าใช้จานไปเองคนว่าใช้จานไปถึงโยมคนมาม่วนนี่คนละหมากมาไม่ไม่คิดทุกคน
นี่เลยได้มองเลย
ใช้จานไปไปก็กิน
มาเข้ามา
น้องก็กินหัวดอกให้บริวารใส่จานไปเป็นแม่กินเพื่อซอยเขาหาเขาไปวัดไปบ้านกันกีฬาเที่ยวเอาวัดวัดพระธาตุ ตาใจผู้นั้นใส่ไปผู้นี้ ใส่เข้าผู้ไป
จานไปเลยค่ะคุณแม่เออแม่จะเรื่องไง
เออใส่จานไปให้ผู้นั้นผู้นี้ละเออ ใส่ผู้นั้นแน่ใส่ผู้นี้แน่ก็ตู้กัน
ท้องแตกข้างกันในไร้กระมวลแล้ว
จ้า เดี๋ยวกันกินบ้านกันไป
ไปไปผ้าหนึ่งยกไปคุณพี่
ไปเล่นกัน
เอา ผ้านี่เอา
หาผู้เฒ่าละ ผู้ละแบ่งไป กิน เดี๋ยวห่อเอา กินเบิดกับห่อเอาห่อหนังห่อเปียกก็ได้ห่อหยังก็ได้เป็นประดัง
เออฟังระยะเดี๋ยวก็กิน เออ
เห็นก็ว่าขอพรรษาปีดีบ่เนาะ
ใช่หรอ ใช้ตกป่านะ
ขอพรรษาปีนี้ม่วนบ่เออ
เฮ้ยมันเป็นสอน มา สอน
ไอ้ฝ่านี่นี่ล่ะอยู่ของงอมแง้มเฮาตามภาษา
สอมเอื้อสอน
เขาอยากนั่งนี่จะไปหลังเด้อ
เฮา เออตามภาษาเฮาอยู่ใจลามันดี มันบ่ร้ายใจเบิดหากัน
จักแม่มึงก่อนอ่ะคน
ถือก็ตรง
คนปลา
ถึงหอสีก็บอกหอผู้ใหญ่ผมหัน
คนปลา
นี่ได้ยินเขาก็เป็นหมู่กันเนี่ยเขาเขาอยู่หมองเขาที่บอกว่าอยู่เหียนคนอยู่แต่ว่าเขามีอยู่ในที่บ้านเนาะหลังบางใหญ่อยู่เขายังก็ ทางไปนะ การถือโยมอยู่ ต้องเป็นบาทที่กัน เป็นบาทที่กันล่ะที่กมุโต เออกันมากินแหละ
มันหันหลังใส่กัน
จะบอกเรื่องแน่นะ
มันหันหลังใส่กันว่าหัน ว่ามีอย่างเหรอมีเขา มีเสาปฏิบัติทั้งขา ถึงจะบอก
เรื่องตามเราคนเราคนตามมาเราเนาะ ทำไมเราคือนะ
เอาแต่เช้ามาพอจะไปใส่ไฟไปทำ
คุณร่างเอาไปฝากลูกกับหลานนะ
ก็นั่น
คุณด่าว่าคุณด่าก็ไปฝากลูกกับหลาน
กำลัง ไปร่วมบาทไป ยังเรื่องมันตัด ก็ไปสั่งให้เขา
แล้วก็ว่า ขึ้นมาจากของแม่มันมาต่อเนี่ยกูก็ไปอยู่ของหน่อยนั่งหลับอีกกูโอ้ยเยอะกู หัวก็รักตาเลือกตัวพ่อเนี่ยเต็ม ถึงว่ากูเต็มขนมอยู่ก็มีหนักตัวผ้า แต่ป้าตายายออกก็ก็มาภาคคุณเลยน้ำขึ้นน้ำนุ่งน้ำไก่ก็ได้ แต่มันคิดมันดวงใจอยู่ลูกคุณร่วมกับคุณเวลา แล้วข้าผูกข้าหัวมากกูถูกปันไหนเพื่อคน มีแบบไม่ยากก็ต้องไปทำไม ทำไรมันเป็นบุญเขาพรรษากู กูไปเขาก็มากูไปเขาก็มากูปันไหน กูกูว่าเขามาปันหาแต่เมื่อพวกคุณดอกก็ให้เอา ปันหา บ่เป็นไงก็คือบอกก็หาก็ชอบมาปันเราไม่อยากเอาแล้วว่ามึงได้ ปันเรา ว่ากูเป็นหยังกับบ่แม่นมันเป็นหยังไง
เอาแม่แม่แม่
เอาเก็บเอาคือเรื่องขนมเลย
เออเอาได้หลายในหมอ
มาหาเอาเก็บเอาเก็บเอา ตัวมันถึงมาหากูอยู่บ่
ในหมอกันหลายอยู่
น้องฟังของกูรับเอาน้องก็ทำมีแม่ ตัวผู้ความหากับตาเขาที่ไม่เยอะเยอะไป เราไปหากันนี่ยังกิน คุณพ่อคุณหากินเออหากินมันมูแบบนี้อย่างคน แบ่งกันเมื่อไหร่กูเนี่ยเมื่อไหร่เขาเนี่ยแบ่งกันไป มันเมื่อมันทุกคน มันก็ของขวดของงัดของมีตาก้มทุกเทไป เอาไปหาคุณแม่มันม่วงแม่ เขาต้องแม่ คุณนักก็จะขอก่อนนี่มันจะคิดเตาของเรือไป
มีใครเก่งได้บ่ได้ เออ
ตัวแกเนี่ยอยู่ตามอยู่นี่นะมึงก็หาไป
แม่คนมา
เอาอยู่
แกเนี่ยมากมึงมาตัวม่วงตัว
เฉยเฉย มันเมื่อ
แต่ว่าเขาใจเสือเขาให้เสือเนี่ย เขาเขาไปนะ
กล้วยกินหลายได้กล้วยยอดลงหลาย ยอดลงหลาย
นั่งเห็นบ่
หัวเดียวคน
เดี๋ยวมันเป็นอะไร เอาอย่างนี้
นี่นี่
อยู่ที่ตาหามาหาเรา
เด้อ
หาพวกหญิงหาพวกหนอก ผมว่าเขาหัวมันงัดก็คือหัวมันตันมันงัดเอาไปสอบที่นี่ อันนี้ก็เรื่องก็งาม
ป้าเอาน้ำตาให้เด้อขวดนึง
เอาตัวของเนื้ออย่างคุณงัดก็ตาก็หัวก็งัดหาหัวก็หา
ต้องถามมาแล้วเนาะ มา
คนกินแล้วก็เกลือร่างก็ง่าย แม่ฟังกูจะไม่รู้ห้อง
เรื่อยมายาเออแบบนี้
แม่ฟังกองเอาหาเอาคุณหัวก็งัด
มา ฝากให้เด้อคนมา
เพราะว่าเหลือเพื่อเพื่อมันเหลือก็รู้แล้วไง เป็นหน้ากับหน้าข้างกองพวกเรา ตัวคำคุณคำคุณตากับเราแม่บอกเป็นหน้ามันหน้า มันมันหนักกับแล้วมันหนักกับแบบหนักกว่าพวกเขาแล้ว
ในเนาะ
เงาหายเขาหายกับนี่ ยากันไปตัวขวดก็หนังตัวยากันไป
ยิบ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 คนละขวดยิบยิบยิบ
หรือเปล่าตัวขวดก็ขวดก็ขวด ต้องขวดก็หนัก
คนละขวดคนละขวด
ขวดก็ขายอย่างมันหนักก็หนัก เอาตัวบ่เอา
นี่
มันต้องจะแบบนั้นอ่ะ อืมหรือเปล่า
ให้ร้านหน่อย
อ้าวนั่นเอาคนละมาให้ร้านหน่อย
อัน ว่าจะถามมาของฝากอัน
ก็ก็
ยาเพิ่นสิมาแต่เหนือมาแต่หามามาแต่นั่นมันเป็นพระหอนแล้ว
ก็ มันมาบ่
พี่น้องเพิ่นสิมาแต่บ้านน้องก็รู้กันนะเพิ่นมามาของฝากเลยโทรมาฝากมาแต่ผมฝากมา
โอ้
ฝากยังบ่มาให้แม่
โอ้มันมาบ้างนอก
อันนี้เพิ่น เพิ่นมาบ่ทันฮอด
เพิ่นมาบ้านหอน
ที่เขาไป
อืม
เงินกินกินแล้ว
เอาเร็วเร็ว
คือว่าฟังฟังเขาเขาเขา
พร้อมกันเลย
ก็มีกระมังน้องกันอยู่แล้วสิ
จ้า
กิน
โอ้ยค่ะค่ะหลายหลายจ้าจ้าจ้า
ก็มือก่อน
จ้า
ของไอ้ล่ะนี่
เขาว่าเขาว่าเรื่องบอกอะเขาว่า
ผมเกิดผู้ใหญ่บ่
คอย
โอ้
เจ้าหลาเพิ่นได้
กี่เขาจะลงเหรอ
ฟังก่อนเอาเอาคนรวย
ผมก็มาบอก
เออผู้หน่อยจะกี่แล้ว
จะเอาไป
ร้านใหญ่คนหนอกร้านใหญ่คนหนา
ร้านเจ้าหลาเพิ่นคัก
ไอ้ใหญ่ตัวนี้ จะกี่อุ้มไปอุ้มมาเนาะ เห็นอยู่เห็นอยู่
เจ้าเราลงมากู
สาวหลา เออสาวหลา
ก็เลยเคยเบิดเลยอ่ะแล้วแต่มีที่หลัง
เออ
แต่ว่า
บอกบอกมันบอกมาครับ
จ้า
อ่า
แต่คนมามาของฝากเด้อแม่มาของฝากนะ
ตอนนี้ไปเขาก็มาคุณ
เอาหน้า
เอาจากก็มีแกไม่อยากตำรวจ
นี่
ตำรวจ
ขาดต้นไม่
บ่ได้บ่ได้
น้ำมันต์ปลูก
คนสีได้จะลง คอยละเพราะเขาใส่ไปให้เล่า เออไปกันเลยเลย
ตำรวจก็อยากไปตรวจก็อยากไอ้พวก
เอาไปให้เอาไปให้
เออ มันเป็นของจริงๆแล้วอย่างของเจ้าของร้านอย่าง แม่ตอนนี้ก็ของมันมุ่งคนนี้อย่าง
จำเป็นมา
ก็มากินว่างั้นแรงนะงั้น ก็งามก็คือก็งามก็รา
แล้วก็เลยจะมาลาลูกไปเรื่อยๆค่ะ
กินก็กิน
แต่ไงก็ทำอะไรคนนี้
เดี๋ยว ดูเหลือลงไปเนี่ยไม่ต้องมาเก่า เมื่อเอาไปอยู่ร้านที่นี่เขาไปทำบุญเนี่ย
มีบ้าง
เอาไปของบวชกัน
อันนี้เด้อน้ำน้ำน้ำ
ก็ผลเต็มแล้วนั่น
เออ
เออ
เออก็กับกลางแดงกัน เอาไปที่ร้านมือเอาไปที่
ได้ให้ไม่บาง
เอาแน่จะขวด
ร้านมือ
เอาบ้า
ยิบยิบ
เอาน้ำแน่จะขวดแน่
เอาบอกบอกไม่ที่ตาเอาไปทำง่ายเลยอย่างเก่าถ้าปูกันนะเอาปูก่อนต้องเอาปูกัน
ปูปูปูห้องข้าม
เออเอาไปทำงานขวดนึงอ่ะ
จ้าจ้าจ้า
มันเอาอะไรเอาไปอยากเพิ่มก็พวกเอาเก่าหนึ่งคู่กัน
โอ้ยนี่ละ
เออเก็บไปไปเพิ่มเรื่องพุ่น
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเราบัดนี้ไปให้ปูห้องข้ามแล้วเอ้า
โอ้ย
เอาน้ำแดงแล้ว
เออ
น้ำแดงน้ำเขียวก็เปลี่ยนกันไปเลยเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เออเอาไปให้ถวายเพิ่นนั่นแน่
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อาจารย์ก็เพิ่นมาตู้หลายให้ยังก็กัน
ผู้ขายก็ไปถวายอยู่เด้ปู่
ถวายเออคุณก็มีเขตของเพิ่นตัวนี้
จ้าผู้นี้พิเศษเนาะ
โอ้ยของเพิ่นอย่างนี้
คนนี้คนฝากมาเอาเอา
เขาเลยว่าเบิ้ง ว่าเบิ้งผู้ใด
เออเอาเก็บเอาเมื่อเอา
เอาที่ถุงนะ ไปให้ พวกอันนั้นทางเที่ยงเจ้านั้นไม่ใช่
กินอย่างเดียว
แดง
แบ่ง
เอามึงเอา
แบ่งอันตาหน่อยน้ำแง่ไม่เจ๊แบ่งเพิ่นอะไรหาเพิ่นน้ำแง่
ไปไปแดงไม่ใช่หลงไม่ใช่แดง
น้ำก็มีแบ่งเอา
หนึ่ง
นี่ป้าเอาแกงมาใหม่เป็น ไอ้นี่ร้านจะกินดิ
ไอ้สอง
เอาว่าเอาแต่ค่อยแกง
สามสาม
ว่า
อยากกินมันกินเนี่ย
แดงเออบ่ว่าง
ไปข้างล่างเนี่ยอยู่ก่อนเขาไปให้ไม่หลอมดิเหรอ
บอกเนี่ยบอกเดี๋ยวเอาไปกันเนี่ย
บ่บ่แบ่งกันแบ่งกัน
จ้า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 บอกเป็นหนัง
เอา
ต้องว่าบอกไม่หอดหรอก
ไผไผสิมาดิ
เนี่ยแกน
แบบบนละไม่เก่าของเราตายงานเขาเขาละ
ยายาไหนนะก็จะไปเขาภาษาอยู่นี่
จะมาเพราะกันหอดมันก็หกอยู่
เขาหามพวกมันน้องก็รู้
เออ
ส่งพี่น้อง
เออสมบัติงานกัน
ไม่ได้แม่ ทำไม
เอ๊ะทำไมไง
มันคุ้มกัน
พูดเลย
เออมามาคุณแม่คุณเขาคุณเขา เออมาคุณเขาเนี่ยแกกันไป
เขาเขาเนี่ย
โอ้มีไงมาได้ก่อน
มาล่าออก
บอก
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เออ
มันมันมันเรามากล่าวมาบอกเพิ่น โอ้
แม่อันนี้ที่เขาเอามาหน้าอยู่ที่เขาวางไปแกงมันมา กูบ่มากัน โอ้ โอ้โอ้บ่ให้ผมบอก ถ้า
เปลี่ยนเป็นแลน
คุณบ่มีนะคุณ เออ
เขียนบ่ดีบ่
เอาคือเขาเพิ่มกันมาหมด เอาไปทางหาเมียกับบ้าน
สื่อที่เราผู้พอรถข้างนอกไม่มี
บอกแม่แม่
<laughs>
ก็
ดีดอก
เราก็คุณมัน
เออเล่าพันมาใหม่เออยังสั่งแน่ลูกศิษย์ลูกหาเอาให้ดอกพวกนี้ ปัจจุปัจจัยมันก็ใส่ร้อยหนึ่งมันบ่มีมัน บ่รวย
อ่า เป็นโอ้
อ่า
เป็นความคุ้มเป็นครูบาอาจารย์เป็นหัวคนไกลเป็นความเป็นผู้มีความสุขความเจริญ
อ่า
สามัคคีคือเป็นแดงของความมุ่งมั่นความปรารถนาอุดมสมบูรณ์กับคุณกับสุขสุขความมีความสุขกายและสบายใจไปหางานเหตุการณ์ไปกินกับพวกตั้งตั้งใจ อุดมสูงกับเจ้าเด็กเทวดากับรักษาทั้งต้องตลอดกับองค์แม่จากทั้งความโบราณแต่บุญบุคคลล้างเนี่ยกับผู้มีความสุขกายสบายใจและครอบครัวอุดมสมบูรณ์ตลอดกาลนาน
เมื่อเด้อเหมือนเด้อ
กล่าวก็ต้องกล่าวถึงงาน
กินมาแล้วจะไปทางไหนอยู่
อ๋อเออกล่าว
เราเด้อแม่เด้อสวัสดีเด้อ
กล่าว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  กล่าวกล่าวมา
อ๋อสวัสดีเด้อโอ้ยหัวหน้าใหญ่บ่เห็นหน้าอยู่ดีมีแห้งบ่
เออ
อ๋อ
เออนั่งมกกันไป
เออขอบใจหลายเอ้ย
กล่าวกล่าว
ครับนั่งมันมีแม่ นั่นนี่ผมไปเอาบัตรขามแน่เว้ยโอ้ยไม่ยังบอกโยมมันบ่ได้ไป
อืม
เออ
ครับพวกมันพวกมัน
มาเด้อแม่เด้อ
เออเอากับลูกไปงานบ้างเออ
ไม่มาดิ
พอที่ขนมกับต้มมันอยากคนข้าง
เอาหมดเมียได้หลายหมด
เอา
เต็มถุงมาเต็มถุงเลย
อืม
บอกว่าข้างนอกก็มีอยู่
พอเอาการหน่อยแล้วแม่
ข้างนอกก็มี
มันก็มายางานกันผัวมัน กระถุงกระถุงกระถุงเบิ่ง
ว่าบ่มีเนี่ยก็คือ
แบ่งกัน
พูดไปทางบ้านค้าแม่บ้านแขนแม่บ้าน
มันมีเบิดเลย
แม่ไม่ถูกอีกบ่
เออใส่เพิ่นนะก็คือพ่อข้างพ่อละ
เนี่ยก็หวานอันอันอัน หวานเผือก
ก็เต็มเนี่ยบอก มึงก็ตาต้องกินมึงก็ความคน
เดี๋ยวไปหาถุงก่อน
ก็กินกับเครื่องมาเพื่อ
เอาถุงมาแล้วมาตัดแบ่งกันนั่ง
แบ่งกันเนี่ยฝากเอาตามหน่อยแล้วแม่ไปให้ลูกกับเต้าเขานั่ง เราต้องเป่าล่างมันออกแล้วเขาก็ตักเครื่องก็ตันเครื่องก็นั่งบ้างก็นั่ง
เพิ่นเพิ่นอนุญาต
เอาความล่างออก
เออ
เอาเรื่องเอา
เออเห็นว่าเป็นหมูเลยอย่ามาเป็นหมูเลย
ล่างกัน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 
เออก็มันคือหมูประมาณ แต่ที่ว่าคือหมูไปท้าย
อืมแล้วก็
นะ
เออ
เห็นว่าคือหมูเลย
คนละจอหลักจอหลักก็มาเออถือไปคนละคนเหมือนกันเหมือนไปล่างไป ไปล่างไปไป แล้วก็มากิน
เอาเลยทั้งนี้ว่าเอาเลย
เอา
เอาเลย
เอา
อันหนามากพวกเรา
มันตู้กับเต่าทั้งหมด
แก้ว
ไอ้ดีใจ
แก้วไปจับเนาะ
ไม่เอา เออกล้วย
ข้างทุกตันเอาไปให้กันหน้าเดี๋ยวกินมันกันหนักมันหนัก